เอาเก็บไว้
ปล่อยปล่อยปล่อย ลองปล่อยมึงดิ แอมลองปล่อยดู เกียวครับ มัมมัม มัมมัมครับ
มันบ่เคยกิน
จืดจะแต่ยังมาฟัง
ภาษาอังกฤษ
ได้อะไรมาฟัง การบ้านบ่
ข้าวมันแซ่บแซ่บสาขานี่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหยุมสิบนิ้วว่างั้น
โอ้
กินกับเป็น
กินเป็นเบิดซุอย่าง ข้าวเหนียวอันนั้นบักม่วงกับมักเด้อนี่หมอนี่
กินเป็นเบิด
กินตั้งบักหลายมื้อน่ะ บ่ใส่กะทิแหมเอาแต่ข้าวเหนียว
ระวังขี้บ่ออกอีกนะมื้อนี้คือบ่อึ
เออ
จักมื้อแล้วมื้อวานอึบ่
เมียนกุบบ้าน
วันนี้ยังไม่อึ
อ่ะ
เขาไม่เล่นเกมนะกลับมาเขาเรียนหนังสือนะ
อ่ะ เก่งมาก
อยากเล่นเด้อนะ อยากเล่นบ่ได้อยากกิน
บักหลาอย่ายองลูกโอ้ย
มากินอันซอยร้านเนื้อตองเลย
มือสิบนิ้ว
อิหยัง
สิบนิ้ว พนม
บ่เคยบ่เคยมาจักเที่ย
และผู้กลม